มันชอบเป่าดีมากนะครับผม คนนี้มันชอบเป่า
อย่าพึ่งอย่าพี่แก
เบื้องหลัง
Wow.
จิ้มเข้าไป <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเป่ากันนะครับผม
กู
โอเคนะครับ มามะนาว
ใหญ่เยอะ
เรามาแข่งกันมะนาว มาเป่าให้พี่ดูหน่อย
พี่ขอเป่าได้ไหม
เป่าให้พี่ดูหน่อยว่ามะนาวเป่าดังไหม
อ่าเป่าให้พี่ดูหน่อย
เป่าให้พี่ดูสิ ชอบเป่าเสียงดังเป็นไงล่ะ
ไม่น่ากินมะนาวไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน วันนี้จะมาทำอะไรคะ กินมะนาวใช่ไหมคะ แลบลิ้นกินเลยค่ะ มะนาวกินมะนาว ตาสว่าง โอเคยังไม่ทำค่ะ เอาใหม่ค่ะ
ต้องบีบด้วยต้องบีบด้วยหน่อยพี่บีบให้ก่อน
ไม่ ยังไม่ทำค่ะ
แต่พี่บีบให้ก่อนพี่บีบให้ก่อน
ไหนเราจะเก่งไหมเก่งไหม
กิน
กินก่อนค่ะ
หนึ่งสองสาม หน้า ตา
เยี่ยมเหรอคะ
เอาเลยเอาเลย
เยี่ยมเหรอคะ
เอาเลย หันหน้าหาพี่นัน
ขอใหม่อีกทีนึงค่ะ
หันหน้าหาพี่นันไม่ต้องหันหน้ามา
หันหน้ามาหาพี่ค่ะ
ยิ้มและทำนิ้วชูนิ้วด้วย
ทำได้เยี่ยมก่อนค่ะ หนูต้องทำหน้าเยี่ยมดีๆเข้าใจไหมต้องทำหน้าเยี่ยมดีๆอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
เยี่ยมด้วย เอาไว้เอาไว้เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วย
มะนาวเก่งมากอ้าวไป เอาค่ะทำหน้าเยี่ยมด้วยนะคะ
เยี่ยมด้วย ยังไม่ได้เคลียร์เลย
ยังไม่กินเลย เอาใหม่เอาดี เอาหน้าเยี่ยมๆก่อนค่ะเร็วๆค่ะ กินแล้วเยี่ยมค่ะ เยี่ยม เยี่ยมก่อนทำได้เยี่ยมก่อนค่ะทำได้เยี่ยมก่อน โอ้โหห่วยไม่เอาละบ๊ายบาย